สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุลพบุรีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้านะคะ รถอีซูซุ FRR ว่าใช้ดียังไง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมนตรีเทศวงศ์ทำรถ ขนส่งในนามสินรุ่งเรืองทรานสปอร์ตครับ วิ่งรับส่งสินค้าอาหารสัตว์ครับ เมื่อก่อนใช้ NPR แล้ว หันมาใช้ FRR เพราะว่า แรงม้ามันสูง ช่วงล่างมันดีครับหนึบเครื่องก็แรงแถมประหยัดน้ำมันด้วยครับ ก็อยากจะ ใช้ต่ออยากจะออกอีกคันนึงอะไรครับ ก็ถ้าเพื่อนจะออกก็อยากจะแนะนำตัวนี้ มันใช้ดีมากๆ ขึ้นเขาลงเขาสบายเลย คือมันใช้ดีมาก มันไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอะไรเลยครับ เดิมๆวิ่งใส่ได้10 ตันสบายๆเลยครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้า ช่วงตัวรถมันยาวดีครับ บรรทุกได้จุใจเลย ผมก็จะหลักๆเลยจะเข้าที่ศูนย์อีซูซุลพบุรีครับ คือ 1ไว้ใจได้ 2เขาจะให้การบริการรวดเร็วมากครับ แล้วก็แนะนำในเรื่องว่ารถเสียอะไรมั่งอะไรเงี้ยครับ ว่าซ่อมส่วนไหน สะดวกรวดเร็วครับ แล้วก็พนักงานให้คำปรึกษาที่ดีครับ ถ้า เพื่อนจะเข้าศูนย์ ผมจะขอแนะนำให้เข้าศูนย์อีซูซุลพบุรีครับ คู่หูธุรกิจต้องใช้ FRR